ก็มันเห็นแล้วมันพอมันสอยมากๆมันก็จะยืนตายเลย
ก็อ๋อ
อ๋อ
เราเสียดายตรงที่มันยืนตาย
ใช่
ครับครับครับ
ก็เลยกลับมาเอาลงใหม่ตอนแรกแล้วมันเจอโรคด้วย ใบร่วง
อืม
ใบร่วง
ไฟทอปเทล่า
คอเทอร่า
ท็อปซิล่า
นี่แหละ
ไฟคอปเทอร่าเนี่ยมั้ง
ใช่
เนี่ย
อ๋อ
ร่วง
ไอ้ท็อปซิล่าเนี่ยเราแก้ไขยังไงครับมีวิธีไหม
ถ้าอย่าง ที่
มีวิธีไหม
ครับ
ที่ปล่อยมั้ง
ไม่มีเลยก็คือเราคือต้องทำสวนให้มันโล่งอย่างเดียวคือว่าหยุดหน้าฝนก็คือถ้าเกิดฝนชุบก็คือหยุดกรีดเลย
อ๋อมีส่วนใช่ไหมถ้ากรีดใส่ฝนเนี่ย
อืม
ใช่ถ้าเกิดมีฝนมีสวนเลยแหละหน้าเน่าให้เห็นเลย
อ๋
อืม
คือเปื่อยเป็นยุ่ยยุ่ยยุ่ยเลย
อ ยืนตายเลยคราวนี้
มันก็จะยืนตาย
ใบร่วงตายเลย
ใบร่วงแล้วมันไม่คืนครับสองต้นสามต้นตัดจะไป
อ๋อ ครับ อ๋อนะครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือมันวันนี้คือว่า หยุดยาทั้งหมดแล้วก็มาเปิดหน้าต่ำนะก็
ครับ หน้าต่ำตรงเนี้ย
เรา
อืม
ก็คือมาอัดตัวนี้ คือที่เห็น
ครับ
มันจริงๆเนี่ยนี่ก็ดูช่วงนี้ที่ผมช่วงนี้ของผมจะตายหมดเลยทั้งโซนเลย
อืม
ในโซนนี้
หน้าตายใช่ไหมครับ
โซนเลยครับ แล้วก็
อ๋อ
คือที่ทดลองจริงๆตอนนี้กรีดได้
ครับครับ
ตอนนี้ก็ได้
แล้ว ตอนแรกเอาปุ๋ยดอกคูณมาใส่ช่วงที่ต้นที่มันหน้าตาย
ใช่คัดมาคัดใส่ครับคัดเฉพาะหน้าที่หน้าตาย
ครับ นะครับ วิธีที่พี่ใส่ยังไง
ตอนแรกผมใส่2วิธี
ครับ
วิธีแรกนะคือว่าห่างจากโคนคือโรยรอบนอกจากโคนนะครับโรยห่างสัก
ครับ
เมตรแล้วโรยครับ
ห่างประมาณเมตรหนึ่งครับ
สาดเข้าใน
อ่า
ครับ แล้วพอช่วงหน้าฝนเราไม่ได้กินคือว่าหน้าฝนคือว่าฝนมันตกมามันก็ล้างลงร่องข้างไป
ครับ
อืม
ก็เลยเปลี่ยนมาอีกที่หนึ่งโรยรอบโคนเลย
ติดโคนเลย อ๋อ
มาเทรอบโคนเลย ครับคราวนี้เราก็ลงมาดู2วิธีนี้ว่าตัวไหนไม่ได้กินมากกว่า
ครับ
อืมอืม
ครับ
โรยติดโคนเลยกลับได้ผลเร็ว
ครับ
อ๋อ
ครับ
โรยถึง
โรยติดโคนเลยได้ผลเร็วกว่า
อืม
กับที่เราโรยรอบโคน
ครับ
ครับ
อ๋อ
ใส่ต้นละกี่กิโลหน้าตายเนี่ย
ใส่5ครับที่แรก
ห้า
5 กิโล
ที่ลองที่แรกเลย 5เทสที่แรก5 เลยครับ
ครับ ครับ
แล้วมาเทสรุ่นหลังนี่มา3 กิโลก็เห็นผลแต่ก็จะช้ากว่า
ก็เห็นผลเหมือนกัน ช้ากว่า
ครับ
อ
อ๋อระยะเวลา
ก็เลยช้า
ืม
ก็จะยืดออกไปใช่ไหม
ยืดระยะเวลาต่างออกไป
ครับ
ครับ ก็จะมี
ใส่ไปกี่วันพี่เปิดดูอะ
ต้น ครับใส่กี่วันที่ออกไป
ครับ
คือผมทิ้งนานมาก
ครับ
ทิ้งจนว่าให้เห็นน้ำยางมันแตกออกมาเองแล้วผมถึงเปิด
อืม คำว่านานนี่กี่เดือน
2 เดือนเดือน
ก็เดือนกว่าๆก็ได้ครับเดือน
เดือนกว่าๆก็ลองเปิดดู
ครับ
ปรากฏว่ามัน
เดือน ก็
ไหล
ไหล
กลับมาไหล ทุกต้นไหม
กลับมาไหลทุกต้นครับ
ทุกต้นเลย
เกือบจะทุกต้น
ประมาณกี่ต้นครับประมาณได้ไหม
ที่ลองใส่ตันหนึ่ง
ประมาณ ที่ใส่ตันหนึ่งก็ได้ประมาณ 100 ต้น
ล็อตแรก
100ต้นโอ
ครับ 5 โลก็ได้ 100 ต้น
้ 100% เลย
100% ครับ
โอ
แล้วไหลออก้มาได้ถ้วยหนึ่งปริมาณเท่าไหร่
ก็ได้ ก็ จากที่ไม่เคยได้มันก็ได้พูดถึงเราไม่ต้องไปหวังว่ามันจะได้มากอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่แค่
อ๋อดี
คือว่าขอให้มันไหลแล้วก็ดีใจ
มันไหลก็ดีใจแล้ว
แล้วก็ดีใจแล้วใช่ไหม
แล้วคือว่ามันได้ขึ้นมาเพิ่ม
ไม่ส่วนใหญ่ลูกค้าเอาปุ๋ยเราไปใช้แล้วแบบหวังจะให้มันเหมือนต้นปกติไง
อืม
ไม่คือว่าเราไปหวังงั้นไม่ได้คือมันเราไม่เคยได้มาเราไม่เคยได้มันมาแต่มันได้เราได้มันกลับมาก็ถือว่าดีแล้ว
ใช่อะเพราะว่าต้น เออ ใช่ใช่ค่ะ
นี่แหละสุดยอดแล้วอืม
คือสำคัญแล้วได้ความสมบูรณ์ของต้น
จริงๆแล้วเราก็ เรา
ครับครับครับ
ขายปุ๋ยเราก็คิดแค่นี้แต่บางคนเขา
เนาะ คือ
อืม
ไปหวังเยอะอยากให้เหมือน
เราจะไปหวังว่ามันไม่ได้
ต้นปกติเลย
คือเราหวังว่าอย่างเดียวอ่ะพี่ลองผมหวังว่าอย่างเดียวคือว่าเนี่ยจากต้นที่มันเสียแล้วนะคือว่ามันเสียแล้วอันนี้มีมันไม่สามารถจะได้แล้วเนี่ยก็คือมันหมดละ
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยที่สำคัญ มันได้เราได้เปลือกใหม่ครับเราได้เปลือกใหม่เราก็ภูมิใจแล้วคือว่าได้หน้าใหม่ได้ต้นใหม่กลับมา
อ๋อ
ครับ
อืม
ก็คือมาเรียบ
ครับอืม
ที่สังเกตเซตที่
หน้ามันกรีดได้อะ
มัน
แล้วที่ผมใส่
มีส่วนไหมกับปุ๋ยเนี่ย
ก็มีส่วนครับคือมันระเบิดไงปกติคือมันจะระเบิดช้า
อืม
อ๋อมันจะรีบเลย
ครับมันจะช้านานที่จะมันที่จะตกลงมา
ครับ
แต่เนี่ยคือว่า มันได้ผลคือว่ามันระเบิด
เร็ว
อืม
แต่ก็คือลูกค้าที่ไปใส่ถ้าอัด
มันหลุดเร็ว
ถึง10 กิโลเนี่ยเปลือกมันจะร่อนแล้วเป็นจะ คือต่อไปมันฟื้นปกติเมื่อจะเป็นผิวเรียบเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่คือไม่ต้องไปรีบร้อนมัน
จ้ะ
คือชุดนี้ก็คือเราต้องการลอง
อืม
ลอง
พอชุดหลังเนี่ยก็คือไอเซตเนี่ยคือปิดทิ้งเลยแล้วก็ปล่อยไว้ตั้งไว้ตั้งหน้ากันปีหน้าเอาใหม่
อ
อืม
คือว่า
ืม
ให้มันพักจริงๆคือพัก
ให้มันหยุดพัก
ครับครับ
จริงๆแล้วให้ปีหน้าตั้งต้นเอาใหม่
อืม
ถึงว่ากัน
แล้วในส่วนของยางปกติเนี่ยเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มขึ้นครับ
เพิ่มขึ้นจากเดิม
เพิ่มขึ้นจากเดิม
เท่าไหร่ ประมาณได้ไหมครับ
ต่อต้นนะคะพี่เอาต่อต้นนะคะ
เอาต่อต้นเหรอต่อต้น
เคยได้เต็มถ้วยไหมอะไรเงี้ย
อ่ะประมาณถ้วย
ก็ ไม่เคยขาดนะครับก็อยู่ถ้าเกิดก็คือ
ปกติ
ปกติก็คือจะอยู่แค่นี้
ครับ
คือตัวเนี้ยครับตัวเนี้ยคือแต่ก่อนไม่เคยได้เลย
ครับ
ก็จะได้มา
เกือบครึ่ง
ครับก็จะได้มาเกือบครึ่ง
อ๋ออันนี้คือหน้าตายไอ้ต้นเนี้ย
หน้าตาย
ใช่คือหน้าตาย
จ้ะแล้วไอ้ต้นปกติ
ครับ
จากที่มัน
อะจ๊ะปกติที่ได้อยู่ขนาดไหน
ปกติอ่ะเคย
จากปกติก็คือจะได้เสมอขอบเลยครับเสมอ
อ๋
อ๋อ
ขอบนะครับ
ค่อนค่อน
อ
จ้ะ
ครับ
ถ้าเป็นต้นปกตินะ
ครับ
จ้ะ
ที่ไม่ใช่หน้าตาย
แล้วตอนนี้หน้าหนาวนี่ก็คือเกือบเต็ม
เต็ม
อายิ่งหน้าหนาว
เกือบเต็ม ครับ
อื
นี้
หน้า
เช้าเดียวนะครับ
เช้าเดียวครับ
อืม
เช้าเดียวเนาะพอใจเนาะ
กี่มีด
พอใจครับ
ครับพอใจโอเค
อืม
แล้ว
เปอร์เซ็นต์เพิ่มไหมคะ
เพิ่มครับน้ำยางหนักมาก
อื
อ๋อ
จากเดิมเท่าไหร่จ๊ะ
ม
จากเดิมนี่ผมทำยางแผ่นก็เลย
ครับครับ
อ๋อ
ไม่รู้
อ๋อ
ไม่ค่อยได้
แต่คือ
ยังไม่รู้
ไม่ได้ว่า
ไม่ได้วัดเปอร์เซ็นต์
เอาเป็นปริมาณแผ่นดีก่อนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
เป็นปริมาณแผ่น
แผ่น
ครับ
แผ่นเพิ่มมาเท่าไหร่
ปริมาณแผ่นตอนนี้ก็จาก ที่อยู่ราวๆ110 120ตอนนี้เป็น160กว่า
160 ไม่เคยตกเลย
อืม
ไม่เคยตก
อืมหลังจากที่ใส่ปุ๋ยมาเนี่ยนะครับ
ครับวิธีที่ใส่จริงๆก็คือบอกว่า
อืม ครับ
พี่ไม่ต้องไม่พูดถึงนะ5 กิโลให้พี่แนะนำนะครับ3 กิโลถ้าเกิดใส่คนก็เห็นผลครับ
อืม
อืม
นะครับ
นี่แกไปขุดไงเขาก็เห็นผลอยู่ค่ะก็บอกว่าเห็นผลแต่ว่ามัน
ครับ ว่า น้อย
เดี๋ยวก็หยุดอะไร
แป๊บเดียวก็หยุด
มันน้อยไงคือว่าทุกคนหวังหมดว่ายางออกมาแล้ว
เงี้ยมันน้อยไง
คือยางหน้าตายจริงผลัดเปลี่ยนใหม่ก็จะกรีดได้1ฝ่ามือ
อืม
นะครับคือว่าไม่มีปุ๋ยอะไรกรีดได้จะมีออกแค่ได้1ฝ่ามือที่เหลือหายไป
นั่นแหละเราก็จะเริ่ม อืม
นะครับที่เหลือหายไป แต่ใส่ดอกคูณแล้ว ตอนนี้กรีดสุดหน้าก็ยังมีอยู่
อ๋อ
โอเคเลย
เพราะว่า
ครับที่สำคัญผมได้รากใหม่
อื
อื
ม
ม
ก็คือได้รากใหม่
หมายถึง
ก็คือเขาจะขึ้นมาแล้วเขาจะฟูเขาจะได้มากินปุ๋ยเนี่ยก็คือเขาจะ
รากต้นไม้
อ๋อ
ฟูเต็มโคนเลย
เมื่อ
อืม
ระหว่างที่ขึ้น
ก่อนไม่มี
เมื่อก่อนไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
โอ
เราสาดเค้มีก็จะอยู่เฉย
ครับ
จะอยู่เฉย
รากมันจะไม่ขึ้น
นี่ นะครับไม่ถ้าเกิดมาช่วงหน้าฝนนี่จะเห็น
เต็ม
ได้ชัด
เพราะ
เลยใช่ไหม
ครับเพราะตอนนี้เขาลงแล้ว
ว่า
อ๋อ
มันจะขึ้นมากินปุ๋ย
เพราะปุ๋ยดอกคูณจริงๆ
ครับ
อืม
มันปรับโครงสร้างของดินให้สมบูรณ์นะคะปรับต้นปรับ
ครับ เขาจะขึ้นมาฟูเต็มโคนให้เห็น
อืม
อ๋อ
คือออกมากินปุ๋ยกินสารอาหาร
ก็คือ ใช่ครับ
แล้วที่ว่า รอให้มัน อิ่มรอให้มันรู้สึกว่ามันออกดูยังไง
ครับน้ำยางมันจะไหล
ไหล
น้ำยางมันจะ
เช่น
ออกมาเอง
มันก็จะออกมาเองตามเปลือกอะพี่มัน
อ๋อ
เขาเรียกยางร้องไห้อะพี่
อืม
อ๋อ
มันอยากจะออกแล้วงั้นเถอะ
ใช่มันอยาก
เหมือนเป็นดำๆย้อยมาอย่างเงี้ย
มันสมบูรณ์จริงๆแล้วที่จะออก
อ๋อ
ที่ไอ้ถ้าเกิดเราเปิดแล้วมันไม่ออกอ่ะพี่จะเห็นได้ชัดว่ามัน คือว่าต้นที่มันตายเนี่ยเปิดลองเอามีดจกเข้าไปนะครับมันจะเป็นเส้นดำเป็นจะต้นมันจะดำๆก็เรียก
ครับ ครับ ครับ
อืม
โรคเส้นดำครับ
เส้นดำ
ครับ
ที่มันไม่ออก
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่พอถ้าเกิดมันพร้อมที่จะให้น้ำยางจริงๆเราจกไปเนี่ย ก็คือไม่เห็นละ
อ๋อไม่เห็นเส้นดำ
ครับ ไม่เห็นเส้นดำแล้วครับ
ไม่เห็นเส้นดำแล้วก็มันจะเหมือนมันแตกมาตามรอยแตกซึมออกมา
ใช่ครับคือไม่เห็นเส้นดำให้เห็นละ
นี่ อืม
ก็คือ
เส้น
อ๋อ
โรคเส้นดำหาย
ดำหายด้วยนะ
ครับครับครับโอเคโอเค
ครับ
ของพี่นี่เปิดจากรอยใหม่หรือว่าเปิดรอยเดิมอะคะ
เปิดจากรอยเดิมครับมีรอยใหม่มั่งรอยเดิมเพราะบางทีต้นรอยเดิมก็รอยเดิมมันก็จะแตกเปลือกออกเพราะว่ามันตายไปนาน
อืม
ต้นเนี้ย3 ปีได้มั้ง
อืม
ที่ไม่เคยได้ ครับเปิดจากเปลือกใหม่ก็ไล่ลงไปก็คือเขาจะแตกไปเรื่อยๆเงี้ย
อ๋อ อืมอืมอืม
เขาจะแตกไปเรื่อยๆเงี้ยคือเขาจะหล่นของเขาวันนึงเราก็เปิดลงไล่ลงมาเรื่อยๆมันก็ได้อะ
อืมอืม
ก็คือมันได้มาเรื่อยๆครับ
คือแล้วแต่สภาพต้นว่าจะเปิดรอยเดิมหรือรอยใหม่
ครับ
อืม
อืม
แล้วแต่
ขึ้นอยู่กับสภาพต้น
ถ้าเกิดตายมากถ้าเกิดมันตายมานานแล้วเนี่ย มันตายนานแล้วมันก็คือจะต้องไล่เปลือกรอให้มันเปลือกใหม่
อืม
แต่ถ้าเกิดมันเพิ่งตายเนี่ยผมผลเร็ว
อืมใช่
ถ้าเกิดรู้สึกก็น้ำยางเหือดๆใกล้จะหายแล้วอ่ะใกล้จะหมดไปแล้วน่ะก็คือเห็นผลเร็ว
อืมอืมอืม
ใส่แล้ว ประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก็กลับมาคืน
หลังจากใส่ปุ๋ย
อืม ดีค่ะดี
ตราดอกคูณไป
เพราะว่าถ้าอย่าง
20 วันนะครับก็มาเปิดหน้าข้างล่าง
ถ้าคนดูแลอย่างเงี้ยปุ๋ยเราจะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพเพราะว่าถ้ายังไม่มีสารเคมีอื่น
นะครับ อันนี้เอา
ใช่
แบบมา
เป็นถ้วยที่ เป็นต้นที่เอาน้ำยางไปแล้วนะครับรอบหนึ่งแล้วเมื่อเช้านะครับเอาไปทำแผ่น อันนี้เป็นขี้ยางนะครับก็ยังได้ขนาดนี้